เคยไหม ที่รู้สึกว่าชีวิตเหมือนวิ่งอยู่ในเขาวงกตวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เจอทางออกสักที หลายคนคิดว่าทางออกคือเงินมากขึ้น แต่ผมจะบอกว่านั่นอาจเป็นแค่ภาพลวงตา ผมเคยเป็นแบบนั้น วิ่งตามหาความสำเร็จตามที่คนอื่นบอก วิ่งจนเหนื่อย วิ่งจนลืมไปว่า จริงๆ แล้ว เข็มทิศที่ถูกต้องมันซ่อนอยู่ในตัวเราเอง มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมบังเอิญไปเจอในร้านหนังสือมือสอง สภาพมันเยินมาก แต่ชื่อเรื่องมันดึงดูดผมอย่างประหลาด รอดไปพร้อมกัน ผมหยิบมันขึ้นมาพลิกดู เนื้อหาข้างในไม่ได้บอกสูตรสำเร็จรวยลัด ไม่ได้สอนเทคนิคการลงทุนหวือหวา แต่กลับพูดถึงความกลัว ความไม่มั่นคง และความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในใจเรา หนังสือเล่มนี้บอกว่า ปัญหาทางการเงินส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเงินไม่พอ แต่เกิดจากใจไม่นิ่งต่างหาก มันเหมือนกับเวลาเราขับรถหลงทาง เรายิ่งเร่งเครื่อง ยิ่งไปผิดทิศผิดทาง สุดท้ายก็ยิ่งไกลจากจุดหมาย ลองคิดดูสิครับ เวลาที่คุณกลัวว่าจะไม่มีเงิน คุณทำอะไร คุณอาจจะทำงานหนักขึ้น แต่ทำงานหนักขึ้นในสิ่งที่ไม่ใช่ คุณอาจจะลงทุนแบบเสี่ยงๆ เพราะอยากรวยเร็วๆ แต่สุดท้ายก็เสียมากกว่าได้ ใจที่นิ่งคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หนังสือเล่มนี้สอนให้ผมรู้จักสำรวจตัวเอง รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง รู้จักคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ใช่แค่คุณค่าที่วัดจากตัวเลขในบัญชี ผมจำได้ว่าตอนที่ผมอ่านถึงบทที่ว่าด้วยเรื่องความสุขที่แท้จริง ผมถึงกับต้องวางหนังสือลง แล้วนั่งทบทวนตัวเองนานมาก เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมเอาแต่สะสม แต่ไม่เคยสัมผัสเลย คุณทำงานหนักเพื่ออะไร หนังสือถาม ผมตอบตัวเองไม่ได้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่มันบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง มันสอนให้ผมรู้จักสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจากภายใน เริ่มจากการรักตัวเอง เริ่มจากให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำ และเริ่มจากการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง ผมเลยอยากสร้างช่องนี้ขึ้นมา ไม่ใช่แค่สอนวิธีหาเงิน แต่จะชวนทุกคนรอดไปพร้อมกัน รอดจากความกลัว รอดจากความไม่มั่นคง และรอดจากเขาวงกตที่ชื่อว่าชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังหลงทาง ลองหยุดพักแล้วถามตัวเองว่า คุณต้องการอะไรจริงๆ ไม่ใช่แค่เงิน แต่คืออะไร คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณ และถ้าคุณอยากเริ่มเดินทางไปพร้อมกัน ฝากติดตามช่องนี้ไว้ เราจะสร้างเข็มทิศที่แข็งแรงด้วยกัน